สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าปุ้มมาถ่ายคลิป เจ้ากอเห็ดกอนี้นะคะป้าปุ้มทำคลิปช็อตไว้แล้วป้าปุ้มไปถามไม่มีใครตอบนะคะว่า เห็ดชนิดนี้เขาเรียกเห็ดอะไรนะคะแล้วป้าปุ้มไป search search ใน Google นะคะ เอ่อที่เห็น ตัวเห็ดที่เหมือนกับเจ้าตัวกอนี้นะคะที่ปุ๊บป้าปุ้มสังเกตนะจะมีอยู่ตัวหนึ่งเขาชื่อเห็ดตับเต่าขาวนะคะ เอ่อเขาจะมีชื่อเรียกหลากหลายนะคะ ทางภาคเหนือเขาจะเรียกเห็ดจั่นนะคะแล้วก็ภาคอีสานก็จะเรียก เห็ดตีนแฮดหรือ เห็ดตีนแรดนะคะแล้วก็ถ้าเป็นภาคภาคกลางนี่ก็เห็ดตับเต่าขาวนะคะ เออมันจะมีเห็ดตับเต่าตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเขาจะเรียกเห็ดตับเต่าดำนะคะป้าปุ้มก็ดูเออมันคล้ายๆเนาะแต่อันนั้นเขาจะเป็นสีดำเลยนะคะแต่อันนี้จะเป็นสีขาว เขาบอกว่าเห็ดตัวนี้ทานได้นะคะ ป้าปุ้มก็เลยว่าจะลองนะคะ จะลองทานดูนี่เขาเกิดอยู่ใต้โคนต้นของต้นประดู่นะคะต้นไม้ใหญ่นะคะ ตอนแรกป้าปุ้มเดินผ่านมานึกว่าไข่เป็ดนะคะเพราะว่าป้าปุ้มเลี้ยงน้องเป็ดแล้วน้องเป็ดเขาชอบไข่ ไข่ย้ายที่ไปเรื่อยนะคะ แล้วป้าปุ้มก็เดินตามหาอยู่ก็เลย บังเอิญสายตามาเห็นอะไรขาวๆตรงนี้ก็นึกว่า เป็นไข่เป็ดนะคะ อันนี้เขาจะหลบอยู่ใต้ ต้นหญ้าน้ำพุนะคะอันนี้ป้าปุ้มปลูกต้นหญ้าน้ำพุไว้ รอบต้นประดู่นะคะแล้วพอดี น้องเป็ดน้องหมาเขาชอบมานอนนะคะแล้วก็หญ้าเขาก็เลยล้มนะคะปกติป้าปุ้มต้องตัดตัดให้เขาเตี้ยเขาเขาจะได้ แตกกอใหม่นะคะอันนี้ไม่ได้ตัดนะคะ มันก็เลยล้มพอล้มปุ๊บ ลักษณะพอมันล้มเนี่ยหญ้ามันก็จะแห้งนะคะมันก็เหมือนฟางข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลย กลายเป็นว่าปกคลุมโคนต้นแล้วก็เลยมีเห็ดมันได้ความชื้นนะคะ ถ้าถ้าเท่าที่เท่าสิ่งเท่าที่สังเกตนะป้าปุ้มเพราะป้าปุ้มเนี่ยจะรดน้ำต้นหญ้าน้ำพุด้วยนะคะรอบต้นแม่ประดู่ ก็เลย กลายเป็นที่ เห็ดเห็ดชอบนะคะชอบชื้นๆเนาะ นี้ป้าปุ้มก็เลยอยากจะลองอืม ลองทำกินดูนะ <coughs> เห็นใน อ่า YouTube ท่านเขาสอนไว้นะมีคนเขาสอนไว้ว่าเอาไปต้มก่อนนะคะโดยต้มน้ำร้อนอ่าใส่ใส่เกลือกับน้ำส้มสายชูแล้วก็ต้มเสร็จก็ล้างน้ำถึงจะเอาไปประกอบอาหารอาหารได้นะคะแล้วก็ ถ้าเป็นเห็ดเห็ดตับเต่าจริงเนี่ยนะคะ สรรพคุณก็บอกว่าป้องกันโรคมะเร็งได้นะมีสรรพคุณเป็นมีสรรพคุณเป็นอาหารฤทธิ์เย็นนะคะแล้วก็ แก้ช้ำใน อืม สรรพคุณดีนะป้าปุ้มว่า แล้วก็ไปเห็นอีกท่านหนึ่งเอ่อ เขาทำ Google YouTube เนอะ เห็นเห็นเพาะเห็ดตัวนี้ในกระถางเลยนะ เหมือน เหมือนปลูกต้นไม้ชนิดหนึ่งเลยอะค่ะ เขาเพาะเพาะเห็ดตัวเนี้ยเป็น อ่า เป็นอาหารเลยนะคะ ปลูกเป็นแถวเป็นโต๊ะแถวยาวนะ เห็นเขาบอกว่าเดิมก็ปลูกอโกนิมาเนาะ ทีนี้เขาเขารู้จักเห็ดตัวเนี้ย แล้วเขาบอกว่ามันมีรสชาติ เอ่อกรุบกรอบอะไร ประมาณเนี้ย แล้วก็เหมือนเหมือนกินเนื้อหมูเนื้อไก่ อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ป้าปุ้มต้องลองก่อนนะคะ แล้วป้าปุ้มก็เลยบอกว่าเออบอกกับลุงเปี๊ยกว่าป้าปุ้มจะลองกินดูนะคะ แล้ว ลุงเปี๊ยกเลยบอกว่าให้ป้าปุ้มลองก่อนนะคะ ถ้าถ้าชักดิ้นชักงอมาแล้วเขาจะได้ขับรถไปส่งโรงพยาบาลได้นะคะ ถ้ากินกันทั้งคู่นี่อาจจะแบบไม่มีใครพาส่งนะ ป้าปุ้มก็เลยว่า ขอลองสัก สักดอกสองดอกก่อนนะคะ แล้วก็เห็นมีเอ่อ เขาเอาสปอร์เนี่ยไปขยายพันธุ์ด้วยนะคะ ไป ไปเข้าแลบเนาะ เอาเอาไปเข้าแลบแล้วก็ ขยายสปอร์ขยายขยายพันธุ์เขาอะค่ะ จริงๆเห็นในใน YouTube นี่ดอกเขาใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้ยังไม่เต็มที่นะ แต่ป้าปุ้มก็จะลอง ลองไปทดสอบกินดูก่อนนะคะ เนี่ย ป้าปุ้มวันนั้นมานั่งดึงดึงไปหน่อยนะเนี่ยแหว่งแหว่งเนี่ย มันก็คล้ายๆเห็ด เอ่อ นางฟ้านะ แล้วก็ เห็ดอะไรล่ะ ออรินจิหรือเปล่า ของญี่ปุ่นเนี่ย เนี่ยเขาบอกว่าให้ทิ้งทิ้งโคนไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะ เขาจะออกเรื่อยๆนะคะ แต่ป้าปุ้มจะปล่อยให้แก่สักต้นสองต้นแล้วเดี๋ยว ถ้ามันกินได้ขึ้นมานะคะป้าปุ้มก็จะขยาย เอาดอกแก่นี่แหละไป ขย้ำขย้ำกับ เอ่อกับอะไรดีล่ะ ถ้าเป็นพวกฟางเฟิงแห้งก็น่าจะดีเนาะ สับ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 หน่อยแล้วก็ หาหญ้าแห้งคุมเขาไว้อีกทีนะ ไว้ตามโคนต้นน่ะเนี่ยดูแล้วมันน่าจะใช่อ่ะ เพราะเท่าที่เปิดดูเนี่ยเหมือนที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าวันนั้นมาดู มาสังเกตนะเนี่ย ที่เห็นเป็นแหว่งแหว่งเนี่ยคือหนอนกินนะคะ หนอนกินได้ก็แสดงว่ากินได้แหละ ไม่งั้นก็ ถ้าหนอนไม่กินนี่คงไม่มีตัวอะไรกินได้แล้วล่ะค่ะ แต่ชอบตรงเขียนว่าสรรพคุณป้องกันมะเร็งได้เนี่ยนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ป้าปุ้มเจอเลยนะคะ เคยเห็นเห็ดบางชนิดเหมือนกันนะ อยู่ตรงกอ กอป่าเอ่อยูคาลิปตัสนะ วันนั้นป้าปุ้มไปเดินแล้วเอ๊ะเห็ดกินได้หรือเปล่านะป้าปุ้มลองเอาเท้าเขี่ยดูนะ แตกเป็นฝุ่นเลยอะ ลองแค่นี้แล้วกันนะคะ เนี่ยพอละ เดี๋ยวป้าปุ้มเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ จะไปลวกน้ำร้อนต้มไม่ใช่ลวกสิต้มเลยล่ะ ต้มน้ำร้อนก่อนนะคะ ลุงเปียกไม่กล้านะคะ เดี๋ยวป้าปุ้มจะเป็นคนเทสดูนะคะ ถ้ายังมาทำคลิปต่อได้นี่คือแสดงว่าไม่ตายนะคะ <laughs> ถ้าถ้าหายไปนี่คือแบบไปแล้วนะคะ กลับบ้านเก่าแล้วนะคะ ไป เฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้แล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวป้าปุ้มไป ทดสอบ ต้มเจ้าตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วลองทานดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกผลสรุปนะคะว่า ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะ นี่คือเห็ดที่ป้าปุ้ม เอาไปต้มมาแล้วนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าแล้วนะคะ เมื่อกี้ป้าปุ้มลองชิมไป สองสามชิ้นแล้วนะคะ ลองให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ รสชาติก็คือเห็ดนะคะ เห็ดที่ขายตามท้องตลาดเนี่ย เหมือนกันเลยนะคะ อร่อย กินเข้าไปแล้วแบบมีความรู้สึกว่ามันหอมในปากอ่ะ คือหอมกลิ่นเห็ดนะคะ เนื้อสัมผัสนุ่มนะคะ อร่อยอ่ะป้าปุ้มว่า เอาไปทำเมนูที่เป็นพวก ต้มยำกุ้งนี่ใส่เห็ดนี่ก็ได้เลยนะ อร่อยมากอ่ะ แต่ทีนี้มาดูผลอีกทีว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ยังอยู่หรือเปล่านะคะ คนกิน <laughs> ตอนต้มก็จะมีน้ำออกมาเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ ไม่ถึงกับดำมาก อร่อยอ่ะ ถ้าทดสอบแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านนี่นะคะ ป้าปุ้มยังไม่เข้าโรงพยาบาลนะคะ บอกเลย ขยายพันธุ์แน่นอน นะคะ เดี๋ยวจะเอาไป เอาดอกแก่ๆ เดี๋ยวรอให้ดอกเขาโตๆสักดอกหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเอาดอกเขาไป ขยำขยำแล้วก็โรยตามโคนต้นไม้ใหญ่นะ ตรงไหนที่แบบว่ามันร่มๆชื้นๆนะ เพราะว่าเห็ดเขาจะชอบแบบนี้นะคะ อร่อยอ่ะ ทำเป็นเมนูพวก ตอนนี้หมูไก่แพงเนอะ พวกเนื้อสัตว์แพงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่อาหารเจเขาก็จะมีพวกเห็ดเนี่ยเป็น เป็นส่วนประกอบหลักนะคะ แล้วตัวนี้ดอกเขาใหญ่ใหญ่มากๆเลย ถ้า ถ้าปลูกไปแบบโดยที่เราไม่ตัดนะ เขาบอกว่า กินได้ตั้ง ตั้งแต่ดอกเล็กยันดอกโตเลยนะคะ แต่ว่าถ้าดอกเล็กเขาบอกว่าจะเหนียวหน่อยนะ อันนี้ป้าปุ้มก็เด็ดประมาณว่าดอกมันยังงุ้มๆอย่างนี้นะ ยังไม่บานอย่างนี้นะ เป็นจานดาวเทียม อร่อยอะค่ะ ถ้าเลี้ยงง่ายนะ คิดเมนูได้หลายอย่างเลยเนี่ย ยำก็ได้นะคะ ยำต้มยำ ผัดกับผักทั่วไปก็ได้ อร่อยอ่ะ นี่ถ้าคนรู้จักเยอะๆนี้นะป้าปุ้มว่า เพาะขึ้นมานี่ทำรายได้ได้เลยนะคะ เนาะถ้าเลี้ยงง่ายๆด้วยเนาะจะจะยิ่งดีมากเลยอ่ะ อุ้ยตกใจน้องโชกุน อร่อยอะค่ะ ถ้าใครเจอเห็ดเห็ดตัวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าปุ้มทดสอบผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ว่าสรุปแล้ว ป้าปุ้มยังมีชีวิตอยู่ไหมนะคะ